ครับสวัสดีครับคุณจั๊กจั่นครับก็ขอบพระคุณมากนะครับในวันนี้นะครับที่มาเป็นกำลังใจให้ชาววชิรพยาบาลนะครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ ค่ะ
มาช่วย ดูแลเรามาช่วยบริจาคเงินบริจาคสิ่งของนะครับก็ถือเป็นกำลังใจที่สำคัญนะครับให้เราทำงานสู้กับสถานการณ์โควิด
ค่ะ
เพื่อประชาชนต่อไปนะครับขอบคุณมากนะครับครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์นะคะพี่ๆหมอพยาบาลทุกคนนะคะที่เกี่ยวข้องเลยนะคะที่
ครับ
ร่วมสู้ศึกนี้แล้วก็เป็นด่านหน้าให้กับพวกเราในการสู้กับโควิด -19 นะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะถ้ามีอะไรที่จะช่วยได้เนี่ยบอกได้เลยค่ะจะยินดีที่จะช่วยค่ะก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ